นะครับตีมาให้เราครับได้โอกาสอีกทีหนึ่ง จะเหนียวเกินไปแล้ว
ค่ะ แล้วสุดท้ายก็เป็นบอลเร็วของทีมชาติไทยนะคะที่สามารถตีเปลี่ยนทำคะแนนได้ค่ะไปเจอบล็อกของทาง เพอเลฟซูเลนออกไปค่ะบอลไหลของหัตถยานะคะ
ศศิภาพรครับเป็นคนเสิร์ฟ จำเสิร์ฟแรงมาเลยครับ บอลแรกเขารับดีครับโอ้โหแต่ว่าต้องตีประคองเอาข้ามก่อน ลงหรือเปล่าครับผู้ตัดสินบอกว่าออกครับ
ค่ะชัชชุออนนี่ยืนมองลุ้นเลยนะคะคือตัวเองไปไม่ทันแล้วค่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะเซตหยอดนะคะ
提出挑战，挑战内容为球落对方界内。
ปิยนุชนั้นก็วิ่งตามมาแล้วนะคะแล้วก็เห็นว่าบอลออกก็เลยไม่รับค่ะ
มาแต่ว่าของมองโกเลียคาใจครับขอดูหน่อยใกล้เคียงนะโอ้โหติดหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้วันนี้มองโกเลียนี่สายตา
ใช่ครับ
แบบ
โอ้
สายตาเร็วมากนะคะมองทันได้ยังไงอะ ปิยนุชนั้นอยู่ตรงหน้านะยังคิดว่าออกเลยค่ะ
ครับ โอ้คือเขา
เอาแล้วค่ะ
challenge หลายๆครั้งที่จะประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ
4 เท่าครับเสิร์ฟเบาๆมาโอกาส3 เมตรหลังของเราครับประคองมาก่อนมาดูไหลหลังของมองโกเลียครับก็ยังติด อีกทีหนึ่ง ตบจากแดนหลังครับปิยนุชรับได้ มาดูตรงนี้บ้างครับ ลงแบบแน่นๆเลยครับชัชชุออน
ค่ะ แลนลี่ยาวๆไม่ดีกับเราสักเท่าไหร่ค่ะเหนื่อยค่ะชัชชุออนขึ้นแล้วก็สับลงเลยนะคะเหนือบล็อกค่ะ
5-4ครับ หัตถยาเสิร์ฟ บอลแรกเขารับดีครับมาแต่ว่าติดบล็อกเราครับ ได้แต้มแล้วครับไทย 6-4
พยายามจะเกี่ยวบอลขึ้นมานะคะเป็นการพาบอลค่ะ เนี่ยค่ะโดนบล็อกมาแล้วนะคะเพอเลฟซูเลนค่ะแล้วก็พยายามจะเกี่ยวขึ้นนะคะเป็นการพาบอลค่ะ
เสิร์ฟต่อครับหัตถยา บอลแรกไม่ค่อยดีครับต้องถอยกลับมาเซตครับ ตีมาลูกนี้เราเซฟบล็อกได้เอาแล้วครับโอกาสของ ไทยครับน่าแหละครับล้วงไม่ขึ้นครับมองโกเลีย
โอ้ก็ยืนลุ้นกันทั้งสนามเลยค่ะทีมชาติไทย ขึ้นหัวเสาของชัชชุออนนะคะแล้วก็ตีโดนบล็อกของโพเลฟซูเลนนะคะกระเด็นออกไปเกี่ยวกลับมาแต่ว่าไม่ทันค่ะ บอลเนี่ยลอดใต้เน็ตไปค่ะ
หัตถยาครับ ออกครับแม่ น่าเสียดายครับ
เสิร์ฟไปที่ตำแหน่ง 4 นะคะ ไปที่การโอแชร์เลยค่ะ บอลลอยออกด้านข้างค่ะ
มองโกเลียเป็นภูเลฟสุเรนครับลงไปเสิร์ฟ แต้มเขาก็ยังไม่ห่างจากเราเท่าไหร่ บอลแรกตั้งมาตรงนี้ครับ ตีระเบิดบล็อกไปเลยครับชัชชุออน
ขึ้นบอลเนี่ยสูงเลยค่ะยืดแขนนะคะแล้วก็ตีไปที่ปลายมือค่ะบล็อกคู่นะคะของทาง ลักวาดอสค่ะ
สิริมาครับเสิร์ฟ บอลแรกดีครับได้ตบแต่ว่ายังติดบล็อกครับได้โอกาสทีครับ3 เมตรกลางหวดมาตรงนี้ เรายังอยู่นะครับ ต้องฟรีบอลข้ามไปก่อนครับปิยนุช ให้เขาได้บุกอีกครั้งหนึ่ง3 เมตรกลางเหมือนเดิมครับเอาละครับเรารับได้ครับโอกาสของไทยครับมาแต่ว่าติดบล็อกครับพิมพิชยา
ค่ะ คือจังหวะเข้าบอลเนี่ยเหมือนบอลมันสูงแล้วพิมพิชยาวิ่งเข้าไปก่อนค่ะต้องยืดรอจังหวะหนึ่งนะคะแล้วก็ไปเจอบล็อกค่ะของทางกันโอแชร์ค่ะ ปิดเอาไว้เลยค่ะมุมตรง
ลักวาดอชครับมือเซต เสิร์ฟให้กับมองโกเลีย บอลแรกใช้ได้ครับแล้วก็หยอดมาตรงนี้เขายังพุ่งรับไว้ได้ครับฟรีบอลมาให้เรา ปิยนุชครับ สิริมาแล้วก็ตบ โดยจรัสพรครับ
เป็นบอลไหลยาวสุดเลยค่ะของจรัสพรเนี่ยเกี่ยวได้ดีเลยนะคะของมองโกเลียสุดท้ายค่ะสุดเสาเลยค่ะจรัสพรวางไปที่มุมตรงนะคะ
ก็เป็นวิธีการเล่นที่ก็ได้แต้มเป็นประจำนะครับทีมไทยลูกนี้ หัวเสาครับ ทัชหรือเปล่าออกนะครับไม่โดน
บายาชุลุนค่ะขึ้นหัวเสาพยายามจะยืดให้เหนือบล็อกนะคะตียาวไปแดนหลังค่ะ บอลลอยออกค่ะ
เสิร์ฟโดยชัชชุออนครับ บอลแรกไม่ดีแล้วครับต้องประคองมาก่อนครับมองโกเลีย โอกาสของไทยครับเลือกมาที่ศศิภาพร
ปลดล็อกสักทีค่ะศศิภาพรหลังจากที่ตีแล้วโดนเซฟบล็อกได้หลายลูกค่ะลูกนี้เล็งตรงกลางเลยนะคะระหว่างบล็อกนะคะ ซันซาโบเนี่ยเข้ามารวบบล็อกไม่ทันเลยค่ะเปิดช่อง
6
เป็นเสิร์ฟเอสของชัชชุออนค่ะลูกนี้เล็งไปทางบายาชุลุนนะคะ
เสิร์ฟต่อครับชัชชุออนครับ ยาวๆไปเลย น่าละครับมาเขารับมาไม่ค่อยดีครับฟรีบอลมาให้เราครับปิยนุช แล้วก็ตบลูกนี้หายไปเลยครับมาเป็นพิมพิชยาครับแทรกมาตี
วนเข้ามาตีตรงกลางแล้วค่ะพิมพิชยา ดูอีกครั้งค่ะเนี่ยค่ะเข้ามาสวยเลยนะคะบล็อกเนี่ยขึ้นไม่ทันแล้วค่ะบายาชุลุน
ชัชชุออนครับเสิร์ฟต่อ ไหลหลังมาตรงนี้ออกครับ แต้มเราเริ่มไหลแล้วนะครับช่วงนี้
ซันซาโบนะคะ โอ้ตอนนี้ชัชชุออนเริ่มเสิร์ฟรันกันหลายลูกแล้วค่ะ
ห่าง8คะแนนครับชัชชุออน เสิร์ฟมาโรยๆเขาต้องพุ่งรับครับเซตมาตรงนี้แล้วตบเรายังรับไว้ได้ครับ มาเล่นจังหวะ2ไปเลยของเขาได้โอกาสอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับรับได้ครับชัชชุออนสิริมามาที่ศศิภาพรยังอยู่ครับ มองโกเลียบ้างครับเอาลูกลงมาเรายังได้ครับโอ้เหนียวเหมือนกันไทยเอาแล้วครับมองโกเลียอีกทีหนึ่งหัวเสาตรงนี้ตบติดบล็อกแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นแต้มของไทยครับ
ค่ะ โอ้ใจจะขาดเลยค่ะลูกนี้แรลลี่ยาวค่ะเนี่ยค่ะเป็นการเกี่ยวของทางจรัสพรนะคะ แล้วก็รวบบล็อกอีกครั้งหนึ่งค่ะ พิมพิชยากับจรัสพรค่ะล็อกเอาไว้
蒙古外援23号下，13号上。
ห่าง9แล้วนะครับมาแบบนี้ก็ค่อย สบายใจได้หน่อยครับ
ค่ะส่งเองโบลงมารับนะคะ
ชัชชุออนครับ เสิร์ฟมาตรงนี้บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับได้ตบติดบล็อกครับเต็ม เอ็มโบนะครับเป็นคนตบ
จุดเดิมเลยนะคะ ขึ้นบล็อกคู่ระหว่างพิมพิชยาค่ะกับจรัสพรค่ะ เนี่ยค่ะพยายามจะตีหนีบล็อกไม่ได้ค่ะจรัสพรล็อกซ้ายเอาไว้
นี่ไหลยาวเลยนะครับเสิร์ฟของชัชชุออน
ค่ะ
บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตีมาเซฟบล็อกได้ครับโอกาสของไทยปิยนุชตั้งมาครับศศิภาพรโอ้โหตบใส่ตัวครับ โอ้โหยิงลอยเหมือนออกนะครับแต่ว่าเขาไม่หลบ
ค่ะ กระโดดรับด้วยนะคะลูกเมื่อสักครู่นี้ดูวิถีแล้วถ้าหลบเนี่ยอาจจะออกได้เนี่ยค่ะ โอ้บอล ก้ำกึ่งนะคะก็ต้องรับไว้ก่อนนะคะ
บอลแรกมาได้ครับได้ตบตรงนี้ติดบล็อกครับยังอยู่ อีกทีหนึ่งประคองมาแล้วครับเองโบชาชวนรับมาครับสิริมาตั้งแล้วตบเองด้วยครับโอ้โหแต่ว่าทะลุไปนู่น
ใส่เต็มที่เลยค่ะ ชัชชุออนนะคะลอยมาจาก3 เมตร ตีเปิดออกหลังค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นมองโกเลียครับเสิร์ฟบ้าง ปิยนุชรับได้ครับวิ่งมาเซตครับสศิภาพรครับ แต่ว่าเขาเหนียวครับริบาโร่ของเขา ฟรีบอลมาแล้วครับ โอกาสของไทยอีกหนึ่งที คราวนี้ไม่ไหวแล้วครับมองโกเลีย
ค่ะ ตีเปลี่ยนนะคะจากเคยตีบอลฉี่ค่ะรับได้ก็ตีวางมาที่มุมตรงนะคะ เปลี่ยนทิศนิดนึงค่ะนี่ค่ะโดนบล็อกนะคะของเองโบ โอ้ทำไป10กว่าคะแนนแล้วค่ะ
พลิกเน็ตมาด้วยนะครับลูกเสิร์ฟของจรัสพรครับหัวสาวของมองโกเลียครับแม่เราไม่มีตัวมารองครับ
ค่ะ
เป็นทางกันโบครับ ตกเป็นแต้มให้กับมองโกเลีย สันสโบครับลงมาเสิร์ฟ ตามอยู่10ชาชวนรับสวยไหลหลังมาครับแต่ว่าเขาเซฟบล็อกได้ครับ ต้องประคองมาก่อนครับโอกาสของเราอีกทีหนึ่งสิริมาเซตมาแล้วก็ไม่ได้ครับ อ้าวแต่ว่าเขาพลาดเองครับ ซันซาโบ
ค่ะ โอ้เป็นจังหวะการเซตบอลย้อนของทางศศิภาพรไปที่ซันซาโบนะคะไม่ทันตั้งตัวค่ะเล่นมือเดียวนะคะมือบนค่ะบอลลอยออกไปค่ะศศิภาพรทำไป12คะแนนแล้วนะคะ
เสิร์ฟมาครับ หล่นนิดนึงครับเขาประคองมาได้ครับแต่ว่าเป็นโอกาสบุกของเราครับได้ตบตรงนี้ครับหมูลิเบโร่เขาเหนียวนะครับ หยอดมาครับเราก็พุ่งรับได้ครับเหนียวเหมือนกัน เอาข้ามไปก่อนครับศศิภาพร โอกาสเน่งๆของมองโกเลียครับยังอยู่ครับปิยนุชรับได้สิริมา3 เมตรกลางครับชัชวรก็ยังไม่อยู่ มองโกเลียหยอดมาตรงนี้ครับเรายังช่วยกันรองได้ครับตั้งมาสศิภาพรโอ้โห ลิเบโร่เขาดักได้ตลอดครับ ข้ามมาอีกทีนึงอ้าวออกเองครับแม่ปลายน้ำตื้นครับ
ค่ะ นักวาดอสน่าจะเสียดายแล้วค่ะลูกนี้ อุตส่าห์ตั้งโซนรับไว้อย่างดีแล้วนะคะรับดีเลยเนี่ยค่ะ under ตั้งใจจะวางไปข้างหลังค่ะบอลลอยออกด้านข้าง
พิมพิชยาครับเสิร์ฟ บอลแรกไม่ค่อยดีครับ under มาต้องแก้ไขแล้วครับ โอกาสของไทย จอดมาตรงนี้ครับเขายังช่วยกันได้ประคองมาก่อนครับโอ้โห เรารับได้ครับแล้วก็พิมพิชยาครับ ติดเน็ตครับ
จำขึ้นจาก3 เมตรค่ะพิมพิชยา พยายามจะตีวางแต่ไม่ข้ามตะข่ายค่ะ วันนี้ก็ทำไป11คะแนนแล้วค่ะสำหรับพิมพิชยา
เป็นทางเอ็งโบครับลงไปเสิร์ฟ9-20เสิร์ฟมาครับรับได้ครับชาชูออนแล้วก็ ตบใส่คนนี่เลยครับลงพื้นแล้วก็กระโดดมาหาการโอแชร์ครับ
ค่ะโอ้หลอกบล็อกได้สนิทเลยค่ะสิริมามานกิจนะคะเซตบอลวายให้กับศศิภาพร
กระโดดจัมเสิร์ฟครับศศิภาพร เซตมาตรงนี้มาเขาเล่นลูกแบบเดียวกับเราครับแต่ว่าติดบล็อกครับ
ไปเจอบล็อกคู่นะคะของทางหัตถยาเนี่ยค่ะยืนคู่เลยค่ะกับสิริมาค่ะล็อกเอาไว้ค่ะ นำห่างเป็น 22-9 เลยค่ะทีมชาติไทย
ขอ3คะแนนครับเพื่อปิดแมตช์ครับ ป้าวเอสครับลงครับ
โอ้โหน่าจะเป็น top score แล้วค่ะวันนี้ศศิภาพรทำไปแล้ว13คะแนนเลยค่ะ
Substitution by Mongolia, number 9 out, number 19 in. 蒙古换人，9号下，19号上。 Number 1 out, number 11 in. 1号下，11号上。
ส่งหมายเลข11ลงมานะคะ กันโบนะคะ เซเซจาเกาค่ะ
23-9ครับ จำเสิร์ฟเหมือนเดิมครับคราวนี้ติดครับ ก็ถือว่าตูกันไปครับ
ค่ะ
ตามที่แล้วได้เอส
นึกว่าจะได้เป็นแต้มเดียวคะแนนไม่เป็นคะแนนคู่นะคะ
<laughs>
10-23 ค่ะมองโกเลียยังคงไล่ตามอยู่นะคะ
เสิร์ฟมาครับกันโบ รับได้ครับแล้วก็ต้องวีติดบล็อกครับเต็มๆเลยครับลูกตบของหัตถยา
ค่ะ เข้าไปใต้บอล ลึกไปนิดนึงนะคะทำให้จังหวะตีเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะโดนบล็อก สวนกลับมา
กันโบครับสบต่อครับไม่เป็นไรครับเรานำอยู่เยอะอุ้ยบอลแรกไม่ค่อยดีครับแต่ว่าไม่มีปัญหาครับ ชาชูออนครับระเบิดบล็อกไปเลย
ค่ะ ต้องบอกว่าระเบิดจริงๆเลยค่ะตีจากมุมซ้ายค่ะ ระเบิดออกไปด้านขวาเลยค่ะชัชชุออนเป็น match point ของทีมชาติไทยค่ะ
13 match point เลยครับก็ จะเสิร์ฟโดยหัตถยาครับปิดได้เลยไหม มาแล้วครับ เซตมา3 เมตรกลางครับโอ้โหแม่เขายังไม่ยอมครับ
ค่ะ ก็ยังคง ขอตีเปลี่ยนแล้วค่ะ พลิกเน็ตลงไปในฝั่งของทีมไทยนะคะขึ้นทำ3 เมตรของกันโบ
โรเรฟสุเรนครับเสิร์ฟครับ12-24 ชาชวนครับบอลแรกสวยแล้วก็ตบเรียบร้อยครับจรัสพรครับแม่ก็เป็นไหลหลังนะครับ ทำแต้มได้เป็นประจำอยู่แล้วครับไทยเราก็ปิดแมตช์ได้ครับ
The winner of the
เซตที่ 3 ก็ชนะไป 25-12
全场比赛结束，
ก็เป็นการชนะครั้งที่ 2 ของทีมชาติไทยนะคะ